ครับสวัสดีครับ PONG KHAENKON FISHING ครับผมวันนี้พามาตกปลาคลอง ชายคันติดกับพื้นที่สวนที่บ้านครับ เป็นหมาย คลอง นี่น้ำมันเพิ่มขึ้นมาแล้วครับผมหมายสวยเลยครับเป็นแหน ไปชมกันครับผมว่า จะเจอตัวไหมเย็นนี้ ไปกันเลยครับผม วันนี้จะใช้เหยื่อฟ้าลั่นครับผม ส่งเจิกเบ็ด ไปเลยครับผมหมายแรก แหลมนี้ครับ แหลมนี้มีลุ้น เงียบ ส่วนใหญ่จะชอบเจอตรงมุมแหลมเนี่ยครับชายคัน ไป ย้ายหมายเข้าร่องครับตรงนี้มันเป็น กิ่งไม้น้ำเน่าด้วยตรงนี้ตื้นแล้วครับไปย้ายเข้าไปในร่องครับ มีปลาตอดครับ น่าจะเป็นไอช่อน ป๊อกอะ เดี๋ยวจะ ใช้ตัวเต็มครับ เรียกความสนใจสักหน่อย ไป มีขาดำๆถ้ามันไม่ระแวงก็น่าจะเล่น ไปกันครับ ตีกัน หมายน้ำโล่งเลย หมายโล่งๆอย่างนี้ต้อง ส่งเหยื่อให้ไกลให้ อุ๊ย กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว อยู่ โอ้ย โอ้ยหลุดได้ไง อี ส่งน้อยไปครับ เนี่ยรอยฟัน กัดตรงนี้ฮะ ไม่โดนเบ็ด ตกซะแล้ว มีทางอพาเนี่ย น่าสนใจเลยนะครับ โอ้โห รีบไปผม ขาไปเลย อย่ารีบวัดไปไหน ใหญ่ด้วยครับ โอ้โห เอาไหม ใหญ่เลยแหละ เอาเขียวนี้แล้วกัน ขนาดว่า น้ำแบบ ไม่มีพวกแหน่นะครับ action ของ ฟ้าลั่นค่อนข้างจะเรียกปลาได้ดี แต่ต้องค่อนข้างส่งหน่อย อาจจะต้องส่งนานกว่าพวกกบยางหน่อย เพราะบางทีเขากัดโดนขา นี่ ตามมาตรงนี้เลย โถ ตามมาแล้วก็ไม่กัด สีอาจจะ สว่างเกินไป เอา สีเรียนแบบธรรมชาติดีกว่าครับ ไป ฝาลั่นเต็มสูบ แรง เฮ้ยแม่งไม่วัดเร็วเกิน โหกัดผมตกใจ โคตรดุ พอเปลี่ยนเป็นสีดำเอาเลยครับ น่าจะเห็นผมแล้วล่ะ โอ้โหแค่เปลี่ยนสีแค่นั้นละ กัดโคตรดุ ยังไม่ได้เห็นหน้าเลย น่าจะเป็นกระสงใหญ่ครับ กัดดุเนี่ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วคาย ถูก มาตอดแล้วคายครับ เยอะจริงๆ โอ้โห โอ้กระส่งนี่เองครับ มาแล้วครับ โอ้โหเป็นซีโอ กินเข้าไปเลย ดุจริงๆ โอ้โห เลี้ยงเลย ขาขาดเลยครับ เละเลย เปลี่ยนใหม่ สีดำได้เรื่องฮะ สีสว่างเขาไม่กัดจริงๆเหรอ เปลี่ยนเป็นส้มมั้งสิ ไป นี่ใช้คัน spinning เวลาปลากัดถ้าเป็น bait นี่ผมจะ กด spool เลยนะ นี่กดไม่เปิดหน้าไม่ค่อยทัน วิธีแก้ผมก็จะยกคัน ไว้อย่างเงี้ย ถ้าปลากัดผมก็จะส่งอย่างนี้เร็วกว่า ส่งนี้เลย เอาไปได้เป็นเมตรนะครับ นี่คือวิธีแก้นะ bait casting นี่มันจะผมว่าไว สะดวก เจ้า spinning นี่มัน จะสะดวกกว่าสำหรับที่จำกัดอย่างเงี้ยครับ ขายการลดคันออก ให้เขาได้ ขย้อนอีกทีหนึ่ง ออกมาจากทางมะพร้าว เป็นต้นมะพร้าว ไปไหนละ ไม่ตาม มันโคตรใหญ่ ให้เป็นกระสูใหญ่ ใหญ่มากๆเลยอะ เทือนเลย เอ้ย มันกลับที่เดิม ที่ผมเห็นจิบเลย ไปไหนแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ โอ้โหอยู่แล้วสอง โอ้โหพังพอกระสง ดูสิครับ โอ้โหกัดโคตรดุเลย ครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนครับผมใกล้จะมืดแล้ว ผลงานวันนี้ก็ ไปได้สวยเลยครับผมมีกัดอยู่3 หรือ4ทีนะครับผม แต่ได้มา2เกือบจะไม่รอดเลยครับกระสงทั้งคู่เลยที่มีกัดตัวข้างหน้าผมนั่นก็น่าจะเป็นกระสงใหญ่ กัดค่อนข้างดุโคตรดุอ่ะ เหมือนไป โกรธใครมาวันนี้ก็2แต้มสวยๆเลยกระสงด้วยเหยื่อ สุดยอด ฟ้าลั่น เบ็ด4 โอนะ เกี่ยวตาม น้าตุ้ยเลย ก็สวยงามครับผม วันนี้ก็ประสบความสำเร็จกับเหยื่อฟ้าลั่นครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมผมจะใช้เหยื่ออะไร ไปติดตามกันครับ ไงก็ฝาก กด ไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ